สวัสดีครับคุณผู้ชมพบผมแล้วนะครับกับนายแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับวง BNK48 แล้วก็วง CGM48 อีกเช่นเคยนะครับ สำหรับนี้ผมใส่เสื้อตัวนี้อยู่เนี่ยมีเลข 20 มีดาวเสาร์มีตัวน้องใส่ชุดสีชมพูมีปีกอย่างนี้ เป็นใครไม่ได้ครับ เป็นใครไม่ได้จริงๆ แล้วก็เป็นคนที่ ผมทำคลิปเขียนบทความพูดถึงบ่อยที่สุดแล้วนะครับ ก็คือ น้องซัทจัง สวิชยาขจรรุ่งศิลป์สมาชิกรุ่นที่ 1 ของวง BNK48 ที่ยังคงเป็นตำนานของวงคนต่อไป เรื่อยๆ แล้วก็จะเป็นตำนานตลอดไปอย่างแน่นอนกับสิ่งที่น้องทำมาตลอด นะครับ แล้วก็ วันนี้สาเหตุที่มาทำคลิปพูดถึง น้องซัทจังก็เพราะว่า <coughs> ใน theater 4 stage ที่ผ่านมา เมื่อเสาร์อาทิตย์นี้นะครับ ทุกคนก็น่าจะทราบกันดีอยู่แล้วว่า มันเป็น stage สุดท้ายของทีม N5 กันแล้วนะครับ คิดว่าไม่น่าจะมี stage อะไรพิเศษเพิ่มเติมมาแล้วนะ ถ้าณปัจจุบันเท่าที่ ดูจากสถานการณ์อะไรต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้น ก็จะหมายความว่า น้องซัทจังเนี่ย ก็จะก้าวขึ้นมาเป็น เทพธิดา theater คนต่อไปที่ขึ้นแสดง stage มากที่สุด ถ้านับแค่เฉพาะ member ที่ยัง <coughs> มีสัญญาอยู่ในวงอยู่นะครับ เพราะว่า มิโอริที่อยู่อันดับสูงสุดเนี่ย ประกาศจบการศึกษาออกจากวงไปแล้วจีจี้ก็ประกาศจบการศึกษา ก็ถือว่า จะหมดสัญญาไปแล้วนะครับ นั่นก็หมายความว่า คนที่จะมารับช่วงตำแหน่งเทพธิดา theater ที่ขึ้นแสดง stage มากที่สุดคนต่อไปก็มาอยู่ที่ น้องซัทจังนี่แหละนะครับ เพราะฉะนั้น <coughs> วันนี้ก็จะมาทำคลิปเพื่อ ให้เกียรติแก่เทพธิดา theater คนใหม่กันนะครับ ว่าน้องซัทจังมีผลงานอะไรดีๆใน theater ตลอด 7 ปีที่น้องทำมาบ้างนะครับ ก็ ต้องบอกว่าถ้าใครติดตามน้องซัทจังมาดีๆ ตั้งแต่ stage B3 เดิมเนี่ย จะทราบกันดีว่า น้องซัทจังเป็น member คนเดียวที่ ขึ้นแสดง ในทุกตำแหน่งมี 16 ตำแหน่งน้องแสดงครบหมดเลยทั้ง 16 ตำแหน่งนะครับ ซึ่งอันนี้ข้อมูลจากน้องน้อง confirm เรียบร้อยนะครับ ว่าน้องแสดงครบ 16 ตำแหน่งนะครับ ก็ถือว่า โห ว้าวว้าวว้าวแบบว้าวสุดๆอะนะครับมันจะมี ใครบ้างที่ เขาเรียกว่ามีความกระหายขนาดนี้นะครับคือน้องซัทจังเขาแบบ เขาอยากลองทำอยู่ใน position ใหม่ๆอะไรเรื่อยๆนะครับพอแบบมีใครไม่ว่างมีใครติดนู่นติดนี่น้องจะขอเสียบแทนทันทีเพื่อ ได้ลอง <coughs> ทำอะไรใหม่ๆอยู่เสมอนะครับก็ สุดท้ายก็เลยกลายเป็นฉายา ซัทจัง16ตำแหน่งขึ้นมานะครับซึ่งน้องก็ไม่ได้แค่แบบ เอาตัวไปใส่แทนเฉยๆแล้วจบอะแต่น้องศึกษา ท่าเต้นศึกษาว่าต้องทำยังไงอะไรยังไงเพราะฉะนั้นน้องแสดงแบบทดแทนได้ ทุกคนทุกตำแหน่งจริงๆนะครับถ้าใครติดตาม theater มาดีก็น่าจะทราบนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยพอเปลี่ยนถ่ายเข้าสู่ theater ยุคใหม่ที่แบ่งเป็น2ทีมทีม B3 กับทีม N5 เนี่ยน้องซัทจังถูกเลือกเข้ามาอยู่ใน stage ทีม N5 นะครับ <coughs> ความ มุ่งมั่นอันแรงกล้าของน้องซัทจังตรงนี้ก็ ยังมีอยู่นะครับว่าน้องอยากจะแสดงให้ครบ16ตำแหน่งให้ได้ดูจากสัมภาษณ์ดูจากอะไรก็มีหลักฐานข้อมูลกันอยู่นะครับ แต่ด้วยความที่ stage N5 มัน <coughs> อย่างที่เราทราบกันดีว่าปีที่ผ่านมามันถูกหยุดพักไปด้วยเหตุผลอะไรก็ตามแต่ช่างมันเถอะนะครับก็ทำให้ น้องซัทจังเนี่ยยังไม่ได้สามารถขึ้นแสดงครบ16ตำแหน่ง ได้นะครับแต่ สิ่งที่น้อง <coughs> ทำได้ก็คือ น้องแสดงใน ครบ ทุก unit นะครับคือ ไม่ว่าจะเป็น เสียงหัวใจตึกตักไม่ว่าจะเป็นอาราชิไม่ว่าจะเป็นแคนดี้ไม่ว่าจะเป็น Locker Room Boy ไม่ว่าจะเป็นพระจันทร์เสี้ยวน้อง <coughs> แสดงมาหมดแล้วทุก unit นะครับนอกจากนั้นแล้วเพลงรวมน้องก็ สลับอยู่แถวหน้าแถวหลังแถวกลางอะไรอยู่ตลอดนะครับถ้าใครมีโอกาสได้ดู theater รอบที่ผ่านมาน้องก็พูดใน theater อยู่ว่าน้อง เป็นคนที่วนเวียนอยู่ในทุกแถวอะนะครับนั่นก็ทำให้เห็นเลยว่า น้องเจ๋งมากจริงๆอะเพราะน้องต้องจดจำข้อมูลทั้งหมดอะว่าฉันอยู่ตำแหน่งนี้ฉันต้องเต้นอย่างนี้นะฉันอยู่ตำแหน่งนี้ฉันต้องโยกไปทางนี้นะฉันอยู่ตำแหน่งนี้ฉันต้องไปสนับสนุนกับคนนี้ไปเล่นกับคนนี้นั่นนี่มาก สมองทำงานตลอดเวลานะครับแล้วก็ <coughs> การที่ เต้นแต่ละ unit ต่างๆมันก็ ต้องฝึกซ้อมเยอะอะท่าเต้นมันก็คนละแบบแบบ cute แบบ เซ็กซี่แบบ เต้นโหดๆหรือว่าร้องเพลง ใช่ไหมมันโอ้โหหลายสิ่งหลายอย่างมากแต่น้องสามารถทำได้แล้วน้องก็ ยินดีทำโดยที่ไม่ ออกมาบ่นหรือแสดงความท้อถอยถดถอยอะไรเลยซึ่งผม happy ตรงนี้มากๆนะครับแล้วก็ มาว่ากันที่ ผลงาน สุดแสนประทับใจ ใน theater ของน้องดีกว่าจริงๆก็ประทับใจมันทุก stage นั่นแหละนะครับแต่ว่า <coughs> คัดมาแบบ ที่เจ๋งๆที่ แบบมันสุดยอดมากๆก็เกิดขึ้นใน theater stage วันเกิดล่าสุดของน้อง เมื่อ ปีที่แล้วไม่มีเมื่อ2 ปีที่แล้วนะครับคือน้องก็เกิดปลายปีเนาะมันก็รู้สึกว่ามันไม่ได้นานเท่าไหร่นะครับก็ คือ stage วันเกิดของน้องเนี่ย ครบอายุ20 ปีใช่ไหมไม่ใช่19 ปีนะครับก็ เป็น stage ที่ โอ้ต้องบอกว่า ว้าวอ่ะแล้วมันก็เป็น stage ที่ผมมีโอกาสสุ่มเข้าไปดูได้ด้วยนะครับผมไม่เคยสุ่ม stage วันเกิด ของน้องๆรุ่นหนึ่งได้เลยแล้วก็มีโอกาสได้สุ่มเข้าไปดู ได้ใน stage วันเกิดของน้องซัทจังนะครับก็ ดีใจมากดีใจฝุดๆนะครับฝุดๆในจักรยานเลยนะครับก็ ดีใจแหละเพราะมันไม่เคยดูอ่ะแล้วก็เราก็ดูอยู่ที่บ้านแล้วก็รู้สึกว่า อยากดูเนาะน้องเราก็เป็นน้องที่ผูกพันมากๆรักมากๆด้วยนะครับแล้วก็อยากดูฝีมือของน้องแล้วก็รู้สึกว่า โอ้ stage วันเกิดของซัทจังนี่เป็น stage ที่คุ้มค่าจริงๆนะครับเพลง หลักเพลงรวมอะไรก็แล้วแต่น้องทำได้ดีมากๆนะครับแล้วก็มีอยู่2เพลง ที่ผมประทับใจมากๆนะครับแต่อันนี้ต้องย้อนกลับไปที่ stage เก่าก่อนเนาะ stage ตั้งแต่ครบรอบ19ปีนะครับ ไม่ใช่18ปีด้วยนะครับก็คือ stage ของ ตอนนั้นเนี่ยน้องซัทจังขอโยกตำแหน่งตัวเองไปร้องใน เพลง พระจันทร์เสี้ยวนะครับซึ่งมันเป็นเพลงที่ member หลายคนอยากลองดูสักครั้งในชีวิตอะว่ามันเหมือนการพิสูจน์ได้ว่าฉันร้องเพลงได้ฉันเจ๋ง นะ ครับแล้วก็น้องก็ตัดสินใจเลือกที่จะร้อง เพลงนี้นะครับซึ่งโอ้โห ต้องบอกว่า สุดๆนะครับพระจันทร์เสี้ยวในเวอร์ชั่นน้องซัทจังอ่ะมันพิเศษมากๆเพราะว่า <coughs> น้องเป็นคนญี่ปุ่น เพราะฉะนั้นน้องจะมีความรู้เรื่องภาษา ญี่ปุ่นดีอยู่แล้วเพราะพูดมาตั้งแต่เกิดคุณแม่สอนให้น้องพูดนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ข้อมูลที่ว่า ตอนนี้ไม่มีคนพูดญี่ปุ่นได้ภายในวงพอรุ่น5เข้ามาถึงมีคนพูดภาษาญี่ปุ่นได้เนี่ย ไม่ใช่นะครับไม่ใช่น้องเป็นลูกครึ่งไทยญี่ปุ่นคุณแม่สอนน้องพูดภาษาญี่ปุ่นตั้งแต่เด็กน้องพูดภาษาญี่ปุ่นได้นะครับ <coughs> แล้วก็ น้องก็เลยร้องเพลง พระจันทร์เสี้ยวในแบบเวอร์ชั่น ลูกครึ่งแบบน้องนะครับก็มี <coughs> ช่วงหนึ่งเป็นภาษาไทยแล้วก็ช่วงหนึ่งเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับซึ่งโอ้ ผมเสียดายมากๆเสียดายจริงๆที่ ไม่ได้อยู่ในฮอลล์ในวันนั้นนะสุ่มไม่ได้ <coughs> ก็ แต่ดูอยู่ที่บ้านก็หวีดหนักมากนะครับแบบ เสียดายเสียดายแล้วก็ชื่นชมน้องมากๆที่ create โชว์นี้ออกมาได้ดีเยี่ยมจริงๆนะครับแล้วก็ อีกหนึ่งโชว์ที่ประทับใจมากๆประทับใจสุดๆเลยก็คือ stage วันเกิดครั้งล่าสุดของน้องนะครับที่ member ก็จะสามารถเลือกเพลงพิเศษได้หนึ่งเพลง <coughs> นะครับซึ่ง น้องก็ตัดสินใจเลือก เพลงโอชิเบะมาแสดงนะครับซึ่ง เบื้องลึกเบื้องหลังเนี่ยมัน <coughs> สนุกสนานมากเพราะว่า ตอนแรกน้องจะเอาเปรียบซึ่งเป็นแบบเพื่อนสนิทที่สุดของน้องมาแสดงด้วยกันแต่ว่า <coughs> ด้วยความที่เปลี่ยนอยู่ B3 น้องอยู่ N5 แบบข้าม stage กันไม่ได้ นะครับ <coughs> ด้วยความที่มันไม่ใช่ stage แก๊สนะมันคือ stage วันเกิด ก็ข้าม stage มาไม่ได้ สุดท้ายก็ อ่ะไปคุยกับจ๋า เพื่อนสนิทแกงกุมารลายคนของน้องจ๋าก็ไม่เอานะครับเราก็จะเห็นกันในช่วงที่คุยกันว่าตอนหลัง <coughs> ว่า พี่ๆเขาก็ลุ้นให้ลองเต้นโอชิเบะด้วยกันดูแล้วจ๋าทำแบบโอ้ไม่ได้ขนลุกเนี่ยแบบฮามากๆนะครับแล้วก็ สุดท้าย หวยก็มาออกอยู่ที่ น้องออนพี่ออนของซัจจังแม่ออนของซัจจังที่ ซัจจังเขานับถือเป็นแม่คนหนึ่งเลยนะครับก็ ออนก็มาช่วยเต้นกับซัจจังซึ่งเป็นโอชิเบะคู่แม่ลูกที่แบบ โคตรฟินเนี่ยฟินมากๆอ่ะคือเราก็เห็นแบบ <coughs> ซัจจังกับออนเขาก็เล่นเลี้ยงดูกันมาตั้งแต่เด็กตั้งแต่ซัจจังตัวเล็กตัวน้อย แล้วตอนนี้ซัจจังโตเป็นสาวขึ้นมาแล้วออนก็มายัง ช่วย <coughs> เต้นกับน้องมายังเอ็นดูน้องอยู่อ่ะมันเป็นภาพที่ โคตรอบอุ่นโคตรงดงามที่สุดเลยนะครับซึ่ง ในส่วนของซัทจังเองเนี่ยแบบ <coughs> โอ้น้องทำได้ดีนะผมดูแล้วแบบเฮ้ยน้องเจ๋งว่ะตอนแรกผมก็แบบ น้องจะเล่นโอชิเบะได้ไหมสรุปน้องทำได้ดีมากๆนะครับอารมณ์ถึงทำได้ดีจริงๆนะครับก็ ชื่นชมมากๆนะครับแล้วก็ใน theater 4 stage ทั้งหมดที่ผ่านมาที่เป็น stage อำลารุ่น2ทีม N5 เนี่ย <coughs> น้องซัทจังก็ยังสามารถร่วมจอยๆกับ รุ่น2แล้วก็รุ่น3อีก2คนได้อย่างดีเยี่ยมนะครับเป็น พี่โตถ้านับเป็นเรื่องของรุ่นน้องทำหน้าที่ได้อย่างสมบูรณ์แบบมากๆนะครับก็ <coughs> ชื่นชมน้องซัทจังจริงๆนะครับเจอกันทีไรก็รู้สึก เอ็นดูรู้สึกภาคภูมิใจอยากทำคลิปชมอยากพูดถึงอยู่เรื่อยๆเสมอในทุกอีเวนต์ในทุกเหตุการณ์ นะครับก็ ชื่นชมก็หวังว่าในช่วงระยะสัญญาที่เหลืออยู่จะมี theater stage ต่างๆให้น้องได้ขึ้นอีกเรื่อยๆโดยเฉพาะ stage วันเกิดคาดหวังไว้เหมือนกันนะครับไม่รู้จะมีหรือเปล่าแต่ถ้ามีได้ก็จะเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้หนูอยู่เสมอนะจ๊ะน้องซัทจังพี่ว่าหนูดูอยู่แหละถ้าดูก็ พี่ก็จะเป็นกำลังใจให้หนูอยู่เสมอนะจ๊ะถ้าไม่ดูก็ น่าจะรู้อยู่แล้วว่าพี่ก็เป็นกำลังใจให้หนูอยู่เสมอเช่นเคยนั่นแหละนะครับสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ